ดีเจแมนเจอตั้ม หรือทนายตั้ม กอดคอร้องไห้ ไม่บังเอิญสร้างพระแดนสาม กล้าพูดยังไม่จ่ายค่าทนาย ดีเจแมนเจอทนายตั้มกอดคอร้องไห้ ถามพี่อยู่มาได้ยังไง1 ปี 7 เดือน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสร้างพระแดนสาม กล้าพูดออกมา ยังไม่จ่ายเงินค่าทนาย ยังติดค่าทนายโชคดีเจอทนายดี ดีเจแมนพัฒนพลกล่าวในรายการแฉตอนหนึ่งถึงตอนอยู่ในเรือนจำ และได้เจอกับพี่น้องในวงการและคนดังว่า เจอพี่น้องเรา ผมก็เจอพี่แซมยุรนันท์เจอหมด ก็ไปกอดให้กำลังใจ เรื่องปกติฐานะคนรู้จัก ให้กำลังใจกันสู้ๆ ทุกคนร้องไห้กอดกัน เจอทนายตั้ม ผู้คุมก็ให้ช่วยดูแลก็กอดคอร้องไห้ ผมไม่อยากไปรู้เรื่องคดีอะไรของเขานะ ผมบอกว่ามึงต้องสู้ พี่อยู่มาได้ยังไง ปีหนึ่งปีกับอีก7 เดือนก็ต้องอยู่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอพิสูจน์ ดีเจแมนยังกล่าวอีกว่าไปสร้างพระพุทธชินราชปิดทองทำใหม่อยู่ข้างนอก คนชวนทำเยอะมากไม่ได้ทำขี้เกียจ มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้เข้าไปทำในนั้น ได้รวบรวมเงินจากเพื่อนแม่อะไรอย่างนี้มาสร้างพระประธาน พระพุทธชินราชแล้วปิดทองใหม่ไว้ที่แดนสาม บูรณะเสด็จพ่อร.5ใหม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะแต่ละแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนกัน1 ปี 7 เดือน 17 วันสอนอะไรเยอะมิตรภาพ ความรัก เวลาธรรมะ ทุกอย่างที่เคยหงุดหงิดพ่อแม่แฟนดินพอกหางหมู เวลามีคุณค่าในชีวิต อันหนึ่งที่ผมได้มา ค่อนข้างเหนือธรรมชาติไปหน่อย1 ปี 7 เดือน ผมนั่งกรรมฐานทุกวันหลัง 3 ทุ่มครึ่ง วันละชั่วโมง ผมฝันนิมิตเยอะมากอยู่ข้างนอกไม่ทำ อย่าไปเจอธรรมะเวลาทุกข์ ต้องไม่ทุกข์แล้วเจอ ข้างในผมเครียดยังทำได้เลย เกิดฌานสมาธิ ผมบวชสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยก็เอามาใช้ต่อจิ๊กซอว์บางอย่างได้ ทำพระ ช่วยคนในนั้น เจอทนายที่ดีมีจรรยาบรรณ และเชื่อว่าผมบริสุทธิ์ ผมกล้าพูดเลยผมออกมาผมยังไม่จ่ายเงินพี่จิ้ง ทนายความเลย โชคดีที่มาเจอพี่จิ้งกับใบเฟิร์น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์สภาทนายความสั่งห้ามนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความ3 ปี กรณีถูกกล่าวหาใช้คลิปคลุมถุงดำตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ รอพิจารณาเรื่องร้องเรียนอีกนับสิบ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการสภาทนายความเห็นชอบตามที่คณะกรรมการมารยาททนายความ ได้มีมติลงโทษคดีแรกของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม มีมติลงโทษห้ามการเป็นทนายความสูงสุดเป็นเวลา3 ปี กรณีถูกกล่าวหาว่าใช้คลิปคลุมถุงดำตบทรัพย์ พันตำรวจเอกทิติสัน หรือผู้กำกับโจ้เป็นคดีแรกของทนายตั้มที่ถูกคณะกรรมการสภาทนายความลงโทษ ทั้งนี้ยังมีเรื่องที่ทนายตั้มถูกร้องเรียนอีกนับสิบคดี ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการ มารยาททนายความ ต่อให้สภาทนายความจะดำเนินการอย่างไร ตอนนี้ทนายตั้มก็ ยังไม่มีอิสรภาพ ก็คงยากที่จะกลับมาเป็นทนายความภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนี้ นี่แหละครับ ก็คงต้องแก้กันต่อไป เมื่อปราศจากอิสรภาพแล้วนะครับทุกคนจะรู้ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วนั้นเป็นยังไงนะครับ ผู้ที่อยู่ข้างในเรือนจำนั้นก็ต้องหาที่พึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมะการทำจิตใจให้เข้มแข็งนั่นเอง การต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมนั้นนะครับต้องใช้ระยะเวลาในการ พิสูจน์หลักฐาน และให้ ผู้ที่เป็นจำเลยนั้นได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกลับมาสู่หลักความเป็นจริงว่า ความเป็นจริงเป็นอย่างไร การสู้ในข้อกฎหมายนั้น ก็อาจทำได้ ในประการหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญแล้วหากพยานหลักฐานแน่นหนา การต่อสู้ไป ก็คงจะทำให้จำเลยนั้น ได้รับโทษไม่ได้มีเหตุลดหย่อนโทษเนื่องจากการไร้จิตสำนึกนั่นเอง ดังนั้นแล้วคดีทนายตั้มนั้น เราต้องพิเคราะห์ดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเจตนาเป็นอย่างไร และแนวโน้มการต่อสู้คดีไปนั้น จะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อจำเลยก็คงต้องติดตาม กันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลแห่งการกระทำ ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว